หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับ วันนี้เรามา นี่นะเขาไม่มีหน้าร้านนะ แต่ เปิดเป็นบ้านนะ แต่ หน้าร้านไม่มีนะครับ ที่นี่นะ เป็น ห่อหมกนะ เจ้านี้นะเขาว่าขายกันมา หกสิบห้า ปีแล้วนะครับ วันนี้เราขอ ขอความอะไรอนุเคราะห์จากเจ้าของบ้านนะ มาขอถ่ายทำให้ เอฟ ซี ได้ดูนะ เพราะว่าร้านนี้เขา ห่อหมกอร่อยมาก นะมีส่งทั่วประเทศนะ เดี๋ยว ยังไงเดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูกันนะครับนี่ หน้าร้านไม่มีเลยนี่ทำกันอยู่ในบ้านนะครับ เป็นคุณยายนะทำนะ แต่ออเดอร์นี่ เข้าวันหนึ่งหลายร้อยห่อเลยนะ คือว่าทำไว้นี่คือแบบ ยังไง ไม่ได้ไปวางขายนะ คือทำส่งทำส่งทำส่งอย่างเดียวนะ คนพื้นที่นะ เท่านั้นนะครับ ที่จะรู้นะว่าอร่อยแค่ไหนนะละ ร้านนี้นะห่อหมกนะ เป็นห่อหมกของแม่มะลินะครับเออขายมาแล้ว ไม่ต่ำกว่าหกสิบห้าปีนะ เดี๋ยวเรา เข้าไปดูข้างในกันนะครับว่า เขาทำกันยังไงนึ่งกันยังไงนะ เดี๋ยว ตามพี่หนุ่มเข้าไปเลย
เนี่ยเข้าไปในลำคอ มันเป็นน้องครับ
นี่เป็นห่อหมกห่อหมกอะไรนะเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวสวัสดีสวัสดี
ปลาอินทรี สวัสดีค่ะ
<laughs> นี่เป็นเจ้าของ ที่นี่นะครับ กับคุณยายคุณยายสวัสดีครับ
อ่าสวัสดี
สวัสดี
<laughs> ห่อไปเสร็จสักทีห่อนี้ อันนี้เป็นห่อหมกอะไรครับ คุณยาย
ห่อหมกไอปลาอินทรีจ้า
ปลาอินทรีให้เนื้อปลาเป็นชิ้นแบบนี้เลยนะเจ๊ปุ๊กมาคนให้ดูหน่อยเจ๊ปุ๊ก
ถูกค่ะ
โอเค
นี่อันนี้
นี่นะคะ เนื้อปลานะคะ เป็นชิ้นๆแบบนี้เลย เป็นปลาอินทรีสดค่ะ เป็นปลาเบ็ด
อืม ปลาเบ็ดนะครับ
ของทางชลบุรีเลย เราจะใช้ปลาเบ็ดอย่างเดียวเพื่อให้มันเหนียวและมันนุ่ม
อืม
ทั้งตัวเนื้อแล้วก็ ตัวสีส้มที่ใส่ นี่เรามีปลาอินทรีทั้งหมด
อืม เป็นเนื้อปลาอินทรี
เป็นเนื้อปลาอินทรีกวน
ใช่แล้วก็สดใหม่วันต่อวัน เราทำวันต่อวัน เพราะเราทำส่งร้านอาหารของในชลบุรี
อืม แล้ว
ร้านอาหารทั้งหมดมีสามร้าน ก็จะมีร้านชื่อร้านคุณตุ๊ก ข้างโรงพยาบาลเอกชน ข้าวต้มเจ๊กี แล้วก็ข้าวต้มเนินเต็ง สามร้านนี้จะเป็นร้านดังในชลบุรี ซึ่งทำให้ห่อหมกเราเนี่ยโตมาได้ก็คือห่อหมกตัวเนี้ยเราทำมามีอายุถึง หกสิบห้า ปีก็คือมากกว่าตัวพี่ ตัวพี่ก็คือ ห้าสิบ ปีละอายุ แต่ตัวเนี้ยทำสิบห้า ปีตั้งแต่รุ่นแม่ค่ะ แต่ไม่ได้มีหน้าร้าน แต่เพียงแต่ว่าทำส่ง
อืม
เพราะว่าแม่อายุเยอะแล้ว
ทำทำส่งอย่างเดียวเลย
ทำส่งอย่างเดียวเลย แต่ถ้าใครสนใจจะเข้ามาซื้อเข้ามาหาปักหมุดไว้ที่ลิงก์ แล้วก็เดินทางมาได้
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะทิ้งทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ใต้คลิปนะครับ
อ่า ค่ะ รับประกันค่ะความอร่อย เพราะว่าเราทำมากว่า หกสิบห้า ปีแล้วก็
หกสิบห้าปีแล้วนะ
แล้วก็ของเราจะเป็นของสดและใหม่ต่อวัน เนื้อปลาอินทรีก็เป็นปลาเบ็ดไม่ต้องกลัวค่ะ
อืม
เหนียวและนุ่ม รสชาติอร่อย คนทำดูคนทำซะก่อน อายุก็แปดสิบกว่าแล้วค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่อร่อย
นี่
ตอนนี้เราก็ยังทำส่งอยู่ มาลองกันได้นะจ๊ะ
ตอนนี้ตอนนี้ใช้วันกี่ห่อแล้วครับตอนนี้
วันสองร้อยสามร้อยห่อครับต่อวัน
วันสองสามร้อยห่อนะครับทำส่งอย่างเดียวเลยเนาะหน้าร้านไม่มี
ครับ ทำส่งอย่างเดียวครับ
ทำส่งร้านนะคะอย่างเดียว
นี่ก็จะมีเนื้อปลาอินทรีย์ให้ด้วย
จ้า
ใช่ค่ะ แล้วก็มีเนื้อปูด้วย
เนื้อปู
โรยหน้าปูก็มีสองอย่างคือ
ทั้งหมดมีกี่หน้าครับ
มีมีสองหน้าค่ะ มีหน้าปลาอินทรีย์ก็จะมีเป็นชิ้นเนื้อ แล้วก็มีปูก็คือ เราจะใช้เนื้อปูโรยไว้ข้างหน้า
อืม
มาลองกันได้รับประกันความอร่อยจ้ะ
อืม
หกสิบห้าปีแล้วไม่ต้องกลัว ถึงแม้จะไม่มีหน้าร้านแต่ความอร่อยชัวร์แน่นปึก
แน่นปึกนะครับ
ใครอยากจะสั่งสามารถสั่งได้ตอนนี้ ที่ชลบุรีก็มีรถห้องเย็นวิ่งให้ถึงคุณแล้ว ไม่ต้องกลัว
อันนี้ส่งได้ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศค่ะ
อืมอันนี้ส่งได้ทั่วประเทศนะครับ
หรือว่าจะเอาน้ำอย่างเดียวน้ำแบบนี้อย่างเดียว
นี่
ซื้อไปเพื่อไปทำเป็นอาชีพของตัวเองได้เลย ไม่ต้องกลัว เรารับประกันความอร่อย
ไปไปไปสามารถไปห่อเองได้
ใช่ค่ะห่อเองได้
อ๋อเรามีเรามีส่งด้วยเนาะแบบนี้
ใช่ค่ะ
อืม
อ่ะต่อไปเป็นห่อหน้าปูนะคะ
เนื้อหอปู
นี่เดี๋ยวดูหน้าปูนะครับ แล้วก็จะเป็นเนื้อปูเนื้อปูใช้ส่วนไหนครับ
เนื้อขาว
ส่วนเนื้อขาว แล้วใบยอของเราก็จะเป็นใบที่อ่อน เราจะคัดทุกใบแล้วก็
เอาโหระพาไหม
คัดทุกใบแล้วก็
เอาโหระพา
สะอาด
นี่ล้าง
แล้วก็อ่า
ละ
ล้างเรียบร้อย
อันนี้โหระพา
อันนี้โหระพาอันนี้ใบยอ
อันนี้ไปยอนะครับ
ใบยอของเราก็จะอ่อนไม่ต้องกลัวค่ะ เพราะเราล้างทีละใบเลย
อืม อืม
ของเราทำสูตรโบราณทั้งหมดเลยค่ะ ไม่มีผิดเพี้ยนจากเก่า ไม่ต้องกลัว
เป็นสูตรต้มตลับกันมาเลยเนาะ
ใช่ อันนี้คือหน้าปูค่ะ
ก็จะใส่ปูกันแบบจุกๆเลยนะครับ
<laughs>
รับประกันความอร่อย ใครสนใจเชิญได้นะคะ ขอเชิญมาลองชิมจ้ะ
ราคาขายราคาส่งราคาเดียวกันป่ะครับ
อ่า ราคาส่งก็ห่อละสามสิบ
สามห้า
ถ้าราคา
สามห้า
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 สามสิบห้าบาท
ตอนนี้ขึ้นไปสามห้า
ราคาส่งสามสิบห้าบาท
อืม
ราคาขายเราขายสี่สิบค่ะ
อืมปกติก็ขายสี่สิบ
ใช่
ถ้าส่งออนไลน์มันต้องคิด
ของเรามันเป็นปลาอินทรีย์แท้ไม่ต้องกลัว
ค่า
มันจะเหนียวแล้วนุ่ม มาลองดูได้
ปูต้องห่อแบบนี้
นี่
ปูต้องห่อแบบนี้มีสัญลักษณ์ของเขานะคะ
ปูต้องห่อแบบนี้
อืม กัดไฟ
อ๋อกัดไฟ
ทุกอย่างต้องประณีตค่ะ ความสวยงาม เราต้องใช้กระทงเพราะว่า กระทงมันสามารถทำให้ห่อหมกเนี่ยเกิดความหอมขึ้นมาได้ และทำให้ห่อหมกมีเสน่ห์ในตัวของมันเอง
อืม
แล้วก็ปลอดภัยสะอาดปลอดภัย ไม่มีสารพิษจากพวกกระดาษฟอยล์หรือว่าพวกพลาสติกเจือปน เราเน้นธรรมชาติที่สุดค่ะ ไม่ต้องกลัว คนห่อยังธรรมชาติเลยค่ะแปดสิบกว่า
แปดสิบกว่าปีแล้วนะนั่งห่ออยู่นี่นะ
นั่งห่ออยู่เนี่ย
จ้า
ทำอยู่คนเดียว
น้ำตัวนี้เขามีส่งนะครับสามารถไปห่อได้เองเลยนะเจ๊ปุ๊กนะ
ใช่ค่ะห่อได้เองเลย เพียงแต่สั่งเข้ามาเราทำให้คุณได้ โทรมาคุยกันได้นะคะทุกเวลา
ค่ะ
ฝากเบอร์โทรไว้หน่อยครับ
เบอร์โทรที่อะไรวะ
พี่แขก ขอเบอร์โทร
เบอร์โทรแต่ทั้งเบอร์โทรอีด้วยเอาสองเบอร์ไปเลย
ดูวิธีการทำนะคะของเราธรรมชาติสุดๆแล้วค่ะ อร่อยกว่าทุกที่ในเมืองชลเพราะของเราเป็นร้านเก่าแก่ชื่อร้านแม่มะลิแม่ลำพู
ชื่อนี้ใครก็รู้จักนะคนพื้นที่เท่านั้นที่จะรู้
อ่าทั้งชลบุรี ใช่ค่ะ
แล้วก็คนนี้น้องแม่ลำพูที่ทำอยู่
อืม
ดูความสวยงามดูความเป็นธรรมชาติทุกอย่าง
ห่อสวยงามมากห่อใหญ่มากนะ
พอใหญ่มากแล้วเนื้อก็แน่นความอร่อยก็แน่นไม่ต้องกลัวค่ะ ใช้เบอร์โทรนี้
เจ๊ปุ๊กบอกเลย
อ่าของเรามีเบอร์โทรคือ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า สาม เจ็ด หก และอีกเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด แปด หนึ่ง เก้า ห้า ห้า สาม เจ็ด แปด
ติดต่อคุณอะไรครับ
คุณพรชัย
ติดต่อคุณพรชัยทิติเสถียรเลยค่ะ
คุณพรชัย
แล้วของอีกเบอร์
เออไม่ต้อง
ไม่ต้องเหรอ
อืม
ของคนแก่ไม่ต้องเหรอ
อีไม่ค่อยรับ
ของคนแก่ไม่ตั้งคนแก่ก็อยากรับสายเนาะ
เออคนแก่ก็อยาก
คนแก่ไม่ค่อยอยากรับ
นี่เจ้าของร้านวันนี้โทรมาพรุ่งนี้ยี่สิบห่ออีก
อืมพรุ่งนี้มีออเดอร์นะคะ
อืมมีออเดอร์อีก
อืมมีออเดอร์รอ
มีออเดอร์รอแล้วค่ะทุกวันจ้า
ทุกวันนะครับ
มีทุกวันเนี่ยมีคนโทรมาทุกวันไอ้เกียรติอีกคนนึง
นี่ก็จะเป็นไส้ปูไส้ปูนะครับ
โอ้ ค่ะ
หรือว่าอยากสั่งหน้าอะไรก็สั่งได้สั่งเพิ่มได้
ปูแบบจุกๆเลย เน้นได้เลยนะ
เนี่ย
อยากได้หน้าอะไรบอกได้เลยค่ะไข่แมงดาปลาหมึกกุ้ง
อ๋อมีด้วย
มีหมดค่ะ ปูอัด ได้หมดค่ะขอให้สั่งก่อน โทรมาสั่งกันก่อนสองวัน เราจะหาวัตถุดิบใหม่ๆ
สดๆเพราะที่นี่ใกล้ทะเลนะ
สดๆให้
อืมใช่ใช่
ใช่ค่ะ
นี่เจ้าของยายมาก
ทำใหม่ต่อวันนะคะไม่ต้องกลัว
ร้านอาหารจะไปขาย ห้าสิบได้นะ
คุณยายห่อสวยมาก
อืม
อ่ะ
คนนู้นห่อสวยกว่า เก่งกว่า
เหรอ
อืม
อ่ะ นี้ ตัวนี้เป็นห่อหมกที่นึ่งเสร็จแล้วนะคะ เรียบร้อยดูนะคะความสดใหม่ โอเค
อื ม
หอมฉุย
อืม อันนี้เป็นไส้
อันนี้เป็นปลาอินทร
ปลาอินทรีนะครับ
ี จะมีโหระพา มีสามหน้านะคะ โหระพากะหล่ำและใบยอ
โหระพากระหล่ำใบยอ
จ้ะ อ่ะ
นี่อันนี้อันนี้นึ่งสุกพร้อมรับประทานแล้วนะ
ใช่คุณเอกอยากทานหน้าไหนคะว่ามา
<laughs>
โหระพาใบยอหรือกะหล่ำดี
เอาเป็น ยอดีกว่า
อ่ะใบยอมามาเลยค่ะ
นี่รู้ได้ไงไป
เชิญค่ะ
นี่อันนี้โอ้โห
เจ้าของช่องต้อง
ดูควันดูควันนี่ร้อนๆนะ
ต้องชิมนะคะ
นี่
เจ้าของช่องต้องชิม เพราะว่า
อันนี้เป็นอะไรนะ ปลากายปลาอินทรี
หน้าปลาอินทรี เราไม่ได้ใช้ปลากายเพราะว่าบ้านเราคืออยู่ทะเลเราจะใช้อินทรีล้วนเป่าก่อนนะคะความร้อนมีจ้ะ
พูดผิดพูดผิดอ่า ปลาอินทรีใบยอเดี๋ยวมาชิมกันเลยว่าเป็นยังไงนะ นี่ ร้อน เพิ่งออกจากซึ้งเลยนะ
ใช่ เป็นไงคะ
อือ
สูตรนี้
อร่อย
หกสิบห้าปี จัดไปใครอยากลองชิมลองทานเชิญนะคะ
อันนี้มีกะทิด้วยเหรอครับ
ใช่ค่ะใช้กะทิเป็นส่วนประกอบใช่หอมกะทิสิคะเพราะของเราทั้งมันทั้งนุ่มทั้งเหนียว
อ๋อ หอมกะทิอืมอืม มันหอมอืม
และสดและใหม่ คงความสภาพอย่างนี้มา
ปลาปลานี่ไม่คาวเลยนะทุกคนไม่คาวเลยนะ
อืม อือฮึ
อืม อร่อยอร่อย
สุดยอด
อืมแนะนำเลยครับร้านนี้ เพราะแต่ว่าอยู่มาหกสิบห้าปีอ่ะ หกสิบห้าปีนะเจ๊ปุ้งนะ
ใช่ค่ะใช่หกสิบห้าปี
อืม
แต่คนทำอะแปดสิบกว่าบอกเขาเลย
คนคนทำแปดสิบกว่านะนั่นนั่งอยู่นั่น
อ่าแปดสิบกว่านะคะ
อืม
แปดสิบสองนะคะ
เฮ้ยอร่อยอร่อย
ลองเนื้อเนื้อค่ะใช้เนื้อเนื้อ
ไงเนื้อ
ตักเนื้อใบอินทรีนี่ค่ะ
อืม
เจาะที่หนึ่งที่เนื้อเลยค่ะนั่นค่ะ
นี่เหรอ
นั่นนั่นล่ะค่ะ
อืมเนื้อเขาเป็นชิ้นเลยนะนี่นะ อืมเป็นก้อนเลยนี่ ทุกคน ไอ้ในตัวเหลืองๆก็ผสมเนื้อปลาอินทรีอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืมแล้วก็ให้ปลาอินทรีเป็นชิ้นอีกนะนี่นะ
อย่าลืมนะคะปลาเบ็ดนะคะปลาเบ็ดคือจะสดใหม่และเหนียวและนุ่ม
อือ
อืม
อร่อยอร่อยหยุดไม่ได้
ใบยอลองใบยอดูสิคะว่าอ่อนอ่อนจริงไหมเออ
อ่อนนุ่มไหมอืม นี่ใบยอเขา อือหือ
หยุดไม่ได้ต้องมีข้าวสวยร้อนๆสักนิด
อืม ใช่น้ำปลาอือหือกับข้าว
ไป อือหือ
อือหือ ผ่าน
ฉลุย
ผ่านผ่านเดี๋ยวไปดูยายห่อต่อ ดูจากคุณยายนั่งห่อนะแปดสิบห้าปีแล้วนะปีนี้นะใช่ไหมยาย อายุแปดสิบห้าแล้วนะ ยายเขาห่อสวยมาก
โอ้ทำมาหลายสิบปี
<laughs>
การห่อเรายังประณีตเลยค่ะไม่ต้องกลัวความสวยและความปลอดภัยและสะอาด
อืม
ใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติทุกชิ้น มาลองดูกันได้นะคะ
นี่ฝากไว้หนึ่งร้านนะครับ
หนึ่งล้าน
ใครอยากกินนี่สามารถโทรมาสั่งได้เลยนะเดี๋ยวพี่หนุ่มจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้ลิงก์ให้นะครับ
แก่แต่เก๋าไม่ต้องกลัวค่ะ ความอร่อยเป็นเลิศในชลบุรีด้วย
ปลานี่เขาสดๆเลยนะเป็นปลาเบ็ดนะไม่ใช่ปลาอวนนะครับ ปลาเบ็ดมันจะสดกว่าใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อืมแบบตกขึ้นมาแบบเป็นๆเลยนะ
ใช่ปลาเบ็ดจะอร่อยกว่า เนื้อเหนียวและนุ่ม นี่ดู จุกจุก
นี่เป็นเนื้อปูนะ
เนื้อปู
วิธีการห่อก็รู้แล้วว่าแก่และเก๋าจริงๆ เชิญมาลองชิมลองซื้อลองหากันได้นะคะ เน้นเลยค่ะว่า สด ใหม่สะอาดวันต่อวันแล้วใช้วัตถุดิบจากธรรมชาติจริงๆ
ใบตองใบเตียวเนี่ยต้องธรรมชาติหมด
อืม
ทุกอย่างเราเน้นสะอาดค่ะ สะอาดอร่อย
ให้ดูใบตองนี่นะล้างเช็ดกันแบบ
เออ
นะไม่มีฝุ่นไม่มีละอองเลยนะครับนี่
ต้องจ้างก็ทำไม่มี
สะอาดจริงๆ สั่งกันเข้ามาได้นะคะ เราพร้อมรับออเดอร์ทุกรายการค่ะ อยากได้หน้าอะไรขอให้บอกอย่างเดียวค่ะ
กุ้งหมึกอะไรมีหมดนะครับ
จ้า ได้หมดค่ะ ขอให้สั่งมาอย่างเดียวเท่านั้น ของเราจะสดใหม่ต่อวันเราจะพยายามหาของให้สดที่สุด สำหรับในชลบุรีมีอยู่แล้วค่ะไม่ต้องกลัว เป็นเมืองแห่งทะเลอยู่แล้ว
ของทะเลมีสดๆให้ตลอดนะครับ
หาจนได้ไม่ต้องกลัวค่ะ มาลองได้เลย ไม่ลองพลาดโอกาส แล้วจะไม่รู้ความอร่อยจาก ห่อหมกแม่มะลิแม่ลำพู ของชลบุรีค่ะ เจ้าเก่า หกสิบห้า ปี
จะได้รู้เลยว่ารสห่อหมกเป็นยังไงนะ กินเจ้านี้จะไม่เหมือนเจ้าอื่นนะครับบอกเลยนะเท่าที่ไปกินมานะพี่หนุ่มกินเมื่อกี้นะ ของเขานุ่ม แบบ มันหอมหวานมันเลยนะ
เราก็ใช้หัวกะทิล้วนๆเลยหัวกะทิเราก็คั้น คั้นเดี๋ยวนั้นทำเดี๋ยวนั้นค่ะ
อืมคั้นกันสดใหม่
คั้นสดใหม่ เราจะไม่ใช้กะทิที่ค้าง ไม่ใช้กะทิกล่องใช้กะทิสดอย่างเดียว
อืม
ฝากห่อหมกแม่มะลิแม่ลำพูด้วยนะคะที่ทำมาประมาณหกสิบห้าปีแล้ว
ไม่เก๋าจริงอยู่ไม่ได้ถึงหกสิบห้าปีนะครับร้านนี้นะ
ดูคนห่อเก๋าไม่เก๋าก็
<laughs> นี่
เก๋าจนแก่เลยค่ะแก่แล้วยังไม่หยุดทำค่ะเพราะว่าหยุดไม่ได้มีออเดอร์ทุกวัน
<laughs>
ไม่ต้องกลัว
ออเดอร์เข้าทุกวัน
ออเดอร์เข้าทุกวัน
ของพรุ่งนี้ก็มีไว้แล้วนะ
มีแล้ว
นี่
อันนี้คือที่ทำนี่วันนี้ส่งหมดเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ส่ง
นี่อันนี้คือส่งหมดแล้วนะครับ
ส่งหมดจ้ะ
แล้วก็พรุ่งนี้เขาคนกรุงเทพเนี่ยเขาสั่ง
คนกรุงเทพนะครับนี่
อ่า
กรุงเทพมาเยอะนะคะคนกรุงเทพมาเยอะ
อ๋อคนกรุงเทพมาเยอะนะครับนี่ทุกคนต้องมาลองนะ
จ้า คนกรุงเทพมาเยอะ
พลาดไม่ได้นะ
ที่รับแต่ไม่รับอีกต่อไป
<laughs> ขอคนกรุงเทพสั่งกันเยอะเนาะ
ใช่
เพราะว่าเขากินจนชิน
เขากินจนรู้แล้วเจ้าของบริษัทก็มาค่ะของกรุงเทพ
อืม อ๋อ
ต้องให้ลูกชายช่วยจับ
เจ้าของบริษัทน้ำปลา
อืมเจ้าของบริษัทน้ำปลาก็
น้ำปลาชื่ออะไรบริษัทน้ำปลาชื่ออะไร
น้ำปลาชื่ออะไรยาย
เจ้าของบริษัทน้ำปลาชื่ออะไรคะ
ต้องดู YouTube อ่ะ
เอา
อืม
โรงงานเขาชื่อโรงงานอะไรโรงงานน้ำปลา ชื่อโรงงานอะไรพี่แขก
รถ
อ่าเป็นเจ้าของโรงงานน้ำปลาของนายมารุตนะคะที่มาสั่งบ่อย
อืม
เป็นคนกรุงเทพ
นี่ชอบนี่ปลาปลาเป็นชิ้นเบ้อเร่อเลยนะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรแบบเนี้ย
อ่าเป็นเนื้อเป็นตัวเนื้อค่ะ
เนี่ย เป็นตัวเนื้อนะ
เนื้อเนื้อเนื้อเอาไปกวน
ตัวเนื้อสีส้ม
อืม
เอาเนื้อปลาขูดเอาไปกวน
เจ้าของเกียรตินาคินยังมาเลยนะคะมาสั่งที่เราจ้ะ
อืมเจ้าของ
เจ้าของธนาคารเกียรตินาคินค่ะ
ก็มาสั่งที่นี่
ใช่มาสั่งที่นี่
กรุงไทยกรุงไทยก็มาจาก
ธนาคารกรุงไทยก็มาสั่งเรา
โอ้
สาขาชลบุรีหมดเลยค่ะที่มาสั่ง
นี่ อืม ไม่ธรรมดาร้านลับๆต่อไปนี้จะไม่รับแล้วนะ
รับ
รับรับ
ไม่รับอีกต่อไป เชิญแวะมาชิมมาชม
โทรสั่งกันได้นะ ส่งทั่วประเทศนะ ใครอยากลอง กี่ห่อขึ้นไปส่งเจ๊ปุ๊ก ห้าห่อสิบห่อส่งไหม
ได้ค่ะ
ได้เนาะ ก็เดี๋ยวโทรมาคุย ข้อมูลกันเอานะครับ มาโทรมาสอบถามข้อมูลกันได้นะ
จ้า
โอเคนะครับรบกวนยายมานานแล้ว
ไม่เป็นไรค่ะ
เอ่อ
เพราะว่าต้องห่ออยู่แล้ว
<laughs> สำหรับคลิปนี้นะใครสนใจนะมาโทรมาได้นะเดี๋ยวพี่หนุ่มจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คลิปนะครับเดี๋ยว ถ้าใครสนใจโทรมาสั่งได้นะทั่วประเทศเลยนะครับรับส่งนะ อย่างเชียงใหม่สั่งส่งไหม
ส่งหมดมาเลยมีห้องเย็นอยู่แล้วมีรถห้องเย็นส่งอยู่แล้ว
ส่งนะครับ อ๋อมีรถห้องเย็นส่งนะครับอ๋อโอเคครับ
เชิญค่ะเชิญค่ะทุกจังหวัด
ทุกจังหวัดเลยนะครับ โอเคครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ช่องหนุ่มเมืองชล ชาแนล ด้วยนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามเดี๋ยววันนี้เจ๊ปุ๊กขอบคุณมากครับ
บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
อ่า
ยายขอบคุณครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
มีอะไรฝากท้ายหน่อยไหมเจ๊ปุ๊กอ่าฝากท้ายอีกหน่อย
อ่าเราก็อยากเชิญชวนทุกคนนะ ของ ในประเทศไทยเนี่ย มันมีอีกเยอะที่มีความสดความใหม่และความอร่อยเชิญชวนและเชิญเข้ามาชิมเข้ามาในลิงก์นี้เพื่อมากดสั่งสินค้าตัวนี้ของเราคือห่อหมกปลาอินทรีย์ทำมากว่า หกสิบห้า ปี สดใหม่
น้ำปูด้วย
ไม่ต้องกลัวความไม่อร่อยทั้งเหนียวทั้งนุ่มเราใช้ปลาเบ็ด
อยากกินหน้าไหนสามารถทำให้ได้หมด
ได้ทุกหน้าค่ะสั่งได้เลยจะเป็นกุ้งเป็นหมึกเป็นหอยเป็นปูเป็นปลาเป็นไข่แมงดาขอให้บอกมีทุกอย่าง
อืม อืม อืมทำให้ได้นะครับ
เชิญนะคะ
ครับผมโอเคครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ